ไม่ไหลไหล หมดแล้ว อุ
นั่น้
ย โอ้เลย
ว่ากินได้แล้ว
นี่นะอะไร
นี่ล่ะ
เออดู
เออได้กินไม่นี่แล้วกัน
ขอมา
โอ้
หมูก็เอาเงิน
เก็บใส่กล่องแล้วอันที่เหลือ
มันมันอ่ะ
หมูก็ยังอันนั้นยังนั่นแหละ
อืม อืม
<laughs> ไปป้อน
ขอมา
ไปป้อนตาโลดเบิร์ดแล้วนะ
ที่โตอยู่หันแหละ
อืม
เออได้กินหลายก็มู
เทนี่เอาเทนี่เท
อะไร
แอร์ร้อนมากที่เนี่ย
โอ้โห มัน เป็นยังไงล่ะ
หมดแล้วหมดไหม
เปิดตั้งบอก
หมดไหม
เปิด
หมดแล้ว
ที่ที่มากันมันหอน
หายไปไหน
หายไปไหน
หาย
หาย
หมดหมดแล้ว
หายไหน
เอาเอาให้เพื่อนดูหน่อยใน
บดบอกว่า
ไม่ได้
เดี๋ยวฟัง หมดไหม
เอาใส่นี่หน่อย
หมดแล้วลูกไปซื้อใหม่เนาะ
หมดแล้วซื้อใหม่เดี๋ยวไปซื้อใหม่กับแม่ไปซื้อใหม่กับแม่ไป
ไปซื้อใหม่ไปซื้อใหม่มามาหาแม่มา
บอกกันหน่อย
หมดแล้วลูกหมดแล้ว
เอาเอากล่องมาเอากล่องมา
น้อยหน่อย
ซื้อใหม่เหรอครับ
ซื้อใหม่ลูกซื้อใหม่
ก็ยืนอยู่ดีๆหายไปหมดที่เขาบอกเนาะ
โอเคครับ
เออนั่นแหละ
มานั่งตรงนี้เร็ว
เล่นอยู่น้ำกันหาย
เดี๋ยวเขา
แต่
อยู่หาย
ตาว่า
เออเอา
แบบ
ตา
ปืนยิงนะปืนยิงนะ
หาย
ตาที่
ปิ้วปิ้วปิ้ว
คน
อู้
ตาย
มานะยิ้มเอ
ไป้แม่ว่า
ย
เดี๋ยวจะมาใครไปไปพัทยา
ครับครับครับเอามามายิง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 
ของแม่ของแม่
มาเลย
ใช่จ้าแต่แบบนี้ไม่หลอก
ข้าจะยิงเจ้านะ
เร็ว
เต็มหัว
เอากระป๋องมา
แล้วแบบแบบนี้เรา
เดี๋ยวมันจะชิ้น
ต้องไปไปพร้อมพวกนี้เพราะว่าไม่ต้องเฮ็ดข้อตามคนไป
ที่มันหัวหลอด เนี่ยแม่หลอดที่ละตัว
อ๋อ
ว่ามันเป็นมุมหลวง
ใช่ใช่แล้วก็ของของน้อง
มันก่อนเนี่ย
ใช่เอาขึ้นไปเลย
แล้วก็ไอ้กระเป๋าบอสครับกระเป๋าหวาน
ถ้างั้นก็ไปคันเดียวสิถ้างั้นอ่ะ
ก็เอากุญแจใส่
เออไปคันเดียว
ซัน
รถไว้นะ
ไหมอ่ะ
ก็เราก็
ถ้างั้นก็เอาทรานส์ฟอร์เมอร์ไปคันเดียว
นะ
ถ้างั้นก็ทรานส์ฟอร์เมอร์ไปคันเดียวมันไกลอยู่นะซัน
งั้นก็เอาคันนี้หลบ
อืมถ้างั้นก็เก็บรถนั่นน่ะ
เอาคันนี้เก็บ
อ่าใช่
ถ้าต้องไม่ไปนะก็เอาคันทรานส์ฟอร์เมอร์ไปคันเดียว
ใช่มันจะตามไปกับพวกนี้เพราะว่ามันต้องไปจัดการห้อง
เออเออโอเคโอเค
ของมาของมา
มัน นั่นไงแม่แม่อุ้มเร็วเดี๋ยวเอ็มไปเอารองเท้าเธอก่อน
มานี่มานี่มานี่ ไปเที่ยวไปเที่ยวพันยันไปนี่จากคนนี้น่ะ ยังไม่ได้ไปยังไม่ได้ไปเก็บของก่อน
เก็บของเฉยๆค่ะอย่าลืมปืนหลานด้วยเอาปืนลูกเออ
เอามานี่ไม่มาอยู่กับยายภูก่อนไปตามรถก่อนเร็ว ไปไปเอาเอา
เมื่อคืนไป
เอาเดี๋ยวก่อน
แอนเอารองเท้า
บอก
ก่อนเอารองเท้า
เอาไปตามรถก่อนเดี๋ยว
เอาอันป้าแอนมีผ้าห่มพื้นใหญ่ๆไหมล่ะ
มีอยู่
อ่า
มีอยู่มั้ง
ผืนใหญ่เอาไปผืนนึง
เอาอันนิ่มๆไปปูนอนจากอันแน่
เป็นบ่เออ
แมนบอกให้แม่แม่ปูไปเอาก็ได้ไม่ค่อยไป
พ่อจ๋า อ่าอยู่ในห้องป้า
เออแล้วก็เอาน้องไว้
เอาผืนนั้นอ่ะนิ่มๆไปสักผืนหนึ่ง
นี่นะจะไปหลายคนแหละ ไม่น้อยไปหลายคน นี่คือ น้ำเมฆนี่ ไปซื้ออันกว่าซื้อกันตัวเก้าสิบสี่ล้าน เอายังใส่กับนักหนัก
นี่ยังก่อนยาย นี่ยังก่อเก่าสิบสี่ด่าน อิหยังเก้าสิบสี่ล้าน
เก้าเก้าอีหยังสัตว์เก้าแสนได้อยู่สมอง โลกปอเซ่น่ะเมฆมึงนั่น
เก้าล้านคืออยู่เก้าสิบสี่ล้านบ่ซื้อหัวมันตัว
โอ้เก้าล้านห้าขวบเก้า
โอ้
เก้าล้านสี่แสน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนอน เดี๋ยวอีต้องเอาไอ้พัดลมหน่อยไปนะ
เอารถเข้ามาเก็บ
เอาพัดไงที่เอาพัดลมไงที่ไป
เอาเอาเอาน้องมานี่ไปแอนหรือว่าให้แกเก็บเอาน้องมา เอาไป มาเลย
สะดิ่งไง หาแม่มาไปไปเราไปเลือกไปเวที
แม่แม่แม่พาพานั่งรถแล้ว
เวทีหมอลำ
เอา
ย่าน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 ว่าได้ไป
ย่านไม่ได้ไปหรือว่าอยากไป
มาเร็วไปอยู่กับพี่เนี่ย
ย่านไม่ได้ไปบ่นี่ฮะ
ย่านว่าได้ไป
เดี๋ยวเอารองเท้าแตะ
เพิ่นเข้าใจว่าแอนน่ะสิไปแล้วบัดนี้เพิ่นนั่น ย่านว่าได้ไปเพิ่นเลยหนีบเข้าไป
ไม่แอนมัน แอนมันมั่งเถอะแถวนี่ไปสมัยไหน
เอาเราก็บ่ได้ไปใส่เทือนอกให้เราไปรถ
โอ้ยอยากไปก็ยังโอ้ยไปลอยเถื่อพัทยาหันก็ไป ไปบ่เสียหยังเสียเงินซื้อกินเบิด แม่ซื้อต้อนรับนี่ก็เบิดหลายพัน ใส่เงินเบิดหลายพันเติบอยู่
เอาเอาไปคันเดียวเลย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอาลูกปลาปลาเผา เอาใส่ถุงไปได้ตัวเนี่ยไม่ตัวเดียวนี่
เดี๋ยวตอนเดี๋ยวนั่งรถไปเดี๋ยว ทักทายอุ้ยไม่ใช่ไม่ได้นั่งรถส่วนตัว ป้าสิแวะไปซื้อ ของ
ของอย่าง
เนี่ย
สีดำแบบ ไม่ใช่หรอกว่าอีอีอันนึงอะไนกี้อะ ไนกี้เพิ่นไปใส่เพิ่นใส่ที่ดี
เอา
ก็ออกจากรถตู้
แก้ว
ไปหาน้องโตเกียวนะคะเย็นนี้นะโตเกียวไปด้วยนะ ฮะ
เอาใส่ปลาเผาไปก่อนลูก
โอ้ยบ่เอาดอกย่าให้ ตาก็ย่ามันกินรถมันหลาย แฟนครับอันเอาเนื้ออย่างเนื้อกินมาตอนหลังเวทีมันหลายกระดอย่ามนั่นน่ะ
สั่นตัว
มันห่อไปมันก็บ่ได้กินมันจะได้กิน
มันไปกินของนอกบ้านแม่แม่บ่นี่ อิ่มแล้ว
สั้นกินมาแล้ว
มือหนึ่งกูบ่อยฟังเลย กูคนไปคนไป เคลียร์ไปเคลียร์ไปไปตำตกตกไปตำ มันอยู่สูงสิละแค่ มันอยู่สูงสูงอันอันอีอีเกมันน่ะนะอีเกสีม่วงโมที่สิบสามนั่น
อืม
เราไปสุดหันปากไปหันก็ไม่รักหัว รักหัวแล้วมันต้นไม้ตัดหลัก ไปปวดผู้สาวใส่ดงหัน ไปสอบไปเมื่อ เมื่อนั้นฉันเอาขึ้นนาเดียวน่ะอีเกานั่นอีมันดมน่ะเอาขึ้นเฮี้ยงมึง มึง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 ยืนอยู่กับสั้นนะ
โอ้ยเขาเรียนนี่เก๋เขาก็ เรียนนะท่านละยาย
สมุนอีเกบ่นะ แต่ไปดมอยู่ข้างตรงนั้นพ่อแม่อีเกได้น่ะ แม่หมอนี่มันดื้อตัวนี้
เสียงยังน่ะ
เสียงดีจะตาย
ว่าแซ่บปานใดกินคนเดียว
เนี่ยค่ะ
เป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่น้องวันนี้ไปเจอกันนะคะวัดโพแจ้นะคะวัดอ่ามันเป็นวัดโพแจ้มันมันเป็นวัดหรือมันเป็นอย่างโนกบรู ที่โพแจ้อ่าโพแจ้สมุทรสาครนะคะตอนนี้แพรกำลังจะไปเดินทางออกไปแล้วน้องโตเกียวไปด้วยไปอันไปด้วย นาริตะอ่า
กลับบ้าน
กลับบ้านคุณหมอนัดตอนแรกว่าจะเลื่อนหมอแล้วหนูจะพาลูกบินกลับบินกลับแล้วก็ แต่ว่าป้าแจ๋วเล่า
ต้องเอาก็ดีๆเออ
เราอยากกัน เราอยากเมื่อเราอยากเมื่อเราว่าเดี๋ยวสิเป็น ผ้าอันร้านขับรถเขาก็บ่อยากให้ลูกนั่งรถนะนะแต่ว่าเรากับบ้านเพราะอย่างมันก็นอน นอนสบายอยู่เพราะว่าบ่ได้เมื่อหลายคน มีลุงเคนกับป้าแจ๋วลุงอัน ลุงเคนสิขับรถเมื่อน่ะก็ขับรถมา เมืองที่ละความมันรังสิตยโสธร
บ้านไปหน้าดิ
เที่ยวว่าสันเนี่ย
เที่ยวจน
อัน
ลืมว่ากันที่จนเอ็มบดกับใจ
ที่แรกนะว่าแพ้ว่างวันที่
เที่ยวจนว่ามันใจ
แพ้ว่างวันที่สองแต่ก็เลยว่าสิเลื่อนไปบ่เป็นหยังดอกอาทิตย์นึกว่าเป็นหยังคิดว่าว่างวันที่สองเอ้ยว่างวันที่ยี่สิบเก้า วันสิพาบินไปกลับ
อยู่บ้าน เออบ้านบ้านพ่อลุงกับแม่อยู่
อืม วันสิพาบินไปกลับพาลูกไปหาหมอ นั่นล่ะแต่ว่าป้าแจ๋วละวานไปโลดว่าซั่นลุงเคนเราได้ตั้งใจแล้วว่าซั่น ก็เลยเมื่อบัดนี้อืม
แม่ศูนย์
อาโธ
ฮ่าฮ่ายาทวดพูดน่ารักว่าซั่น
แม่ศูนย์หายตัวบ้าน
ลูกผู้ใด คือรอ
บาเนียนโตเกียวกับยูนี่กับไปแอนกับอัน
แล้วแม่ซื้อให้ใหม่เลยนะ
บาเนียน ป้าไอ้ป้าแอนเพิ่นก็อยากไป
นะ
อีกอย่างหนึ่งแพ้ก็อยากเอาไป เอาลูกไปนำเพราะว่าก็อยากให้ออกไปเปิดหูเปิดตาเพิ่นอยู่ตาอันนี้
อยู่สบายไหล
พ่อมาลอยเอ็ดไปจ้าโอ้ยพี่แดงสวัสดีค่ะโอ้ยลอยเอ็ดบ่ทันได้ไปอยู่พี่แดง
ให้แต่
อย่าพูดดู
ให้ให้แต่ยายตรวจให้เขา
เดี๋ยวรอคิวอยู่อันคิวที่เพิ่นล็อกไว้มันก็บ่ทันได้ฮู้แน่นอนว่า อัน ลงไสแน่สินะคะ
ใส่เกือบอยู่ใส่เกือบเลยยังสิมาอุ้มเลยลูก
พรุ่งนี้มีไลฟ์ให้ชมฟรีนะคะแต่แพรจะเปิดวอล์กเที่ยวกาญจนบุรีวันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนะคะ
โอ้เป็นจำเลยนะ
มาเนียนป้าเจ้าก็สิ มาวันที่ยี่สิบเจ็ดอาทิตย์วันที่ยี่สิบแปดก็จะเริ่มเรียนพิเศษแล้วนะแต่เริ่มเรียน
เอ็นจะเอาของ ของเอ็นค่ะ
เริ่มเรียนปรับพื้นฐานก่อนเข้าโรงเรียน
อ๋อไปอยู่นี่แล้ว
ก่อนเข้าอนุบาลสองพี่น้อง
ไปเอาเสื้ออยู่
เออเอาหนมเกลือ
อนุบาลสอง
แม่ห้องนั่นอันแม่โรเดอร์อันไหนเป็นตาทิมกับทิมรถห้องนั้น
เบิดเรียบร้อยปลาแดกสองกล่องปลาแดกสามร้อยเศร้าเลยเหมือน
ปลาร้าสามร้อย
เอามาบอกไปแล้วไง
สามร้อยยี่สิบเลย
กว่า
เอามาไปแล้วแต่พอดีอยู่ใช่ไหม
มือก่อนสามร้อยสิบ ฝากไปให้
เรือไปทะทรงตกข้างอยู่หัน
ใช่ไหมคะ
บ่
แต่พอดี
ตัวข้างมันกินตัว
พอดีพอดีพอดี อ่ะพอดีพอดี
ให้กำไรแน่บ่ละลูก
เอาก็สิได้อยู่ตัวเนาะขายของบ่ได้หน่อยบ่ได้หลายก็สิได้หน่อยอยู่ตัวเนาะ
บ่ประแดกกัน ขายของ
เออก็สิได้อยู่ล่ะแต่ถ้าแนวกินมันบ่ได้หลายมันก็ได้เล็กๆน้อยๆล่ะ แย่ว่าขายของได้กำไรบ่ล่ะลูกฮะ
เดี๋ยวแม่ไปรอที่รถนะ ไปไปไปรอที่รถ
แต่สิบ่ใครกว่าขายอัน ของของนมจ้า
ยายทวดห่วงแทนหลานสาวค่ะ
อาหลานสาวก็แพงแต่เด้ ซอยบ่ได้เด้อ
ซื้อตั๋วเพจไหน วันที่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดจะไปเที่ยวการวอล์กการก็ซื้อตั๋วได้ที่นาริตะไลฟ์เหมือนเดิมนะคะแต่ว่าเดี๋ยวยังบ่ทันได้เปิดค่ะเดี๋ยวรอลิงก์ก่อนรอลิงก์เปิดก่อนว่าสิเพจเล็กบ้านก็บ่ได้ไป
เฮ้ย เขายิงกันแท้เด้อลูกเขมรยิงเงิน
นี่ใช่
ก็ยิงอยู่ชายแดนไทย ทางเขาเขามีหางทางไปกู้เสียวกู้
โอเคนะคะหนูลงไลฟ์ก่อนนะทุกคนเดี๋ยวจะเตรียมตัวออกไปแล้วเราจะไปแวะซื้อของนั่นนะคะเดี๋ยวเจอกันนะคะ สั่งคุกกี้มาขายบ้างนะลูกแม่หนูเอามาแล้วแม่สามสิบ